คุณผู้ชมครับเรามาดูเทคนิคการปลูกมะละกอน้ำไม่ท่วมขังนะครับ รากไม่เน่าเปื่อยนะครับมะละกอสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ก็ เจ้าของร่อง มะละกอนะครับ ก็จะขุดร่องนะครับที่มี slope เมื่อฝนตก น้ำก็จะไม่ท่วมคึงขังที่รากลำต้นมะละกอ นะครับมะละกอนี้จะไม่ชอบน้ำนะครับ ถ้าฝนตกเยอะๆ รากก็จะเน่าเปื่อยแล้วก็จะล้มตายทั้งต้นเลยนะครับ แต่สวนนี้สุดยอดมากๆครับ ปลูกเยอะทีเดียวนะครับ สายพันธุ์ฮอลแลนด์ น้ำไม่ท่วมฝนตกยังไงก็ไม่คึงขังที่โคนต้นมะละกอนะครับ ปลูกแถวแถวริมคลอง พระราชดำริชวดแพรกเมืองนะครับ นี่สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ ก็ผ่านไปผ่านมาเห็นมะละกอที่สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างในการปลูก ต้นมะละกอได้เลยนะครับนี่ครับ เขาจะใช้สายแป๊บนะครับ ต่อสายแป๊บแล้วก็ใช้สปริงเกอร์นี่ครับ ไม่ต้องรดน้ำถึงเวลาก็กดมอเตอร์นะครับ น้ำก็จะหมุน เวียนนะครับ น้ำก็จะเวียนไปตามสายสปริงเกอร์นะครับนี่ครับ ก็สวยงามครับต้นหนึ่งโอ้ดกมากทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ชมคลิปนี้ช่วยปฏิสัมพันธ์ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวนะครับ